ฮะ เป็นนายหน้าที่ศรีกรุงโบรคเกอร์เขามีรายได้แบบนี้กันเองเหรอ รู้ไหมคะว่าการเป็นนายหน้าที่ศรีกรุงโบรคเกอร์แบ่งรายได้ออกเป็น 2 ส่วน ส่วนที่ 1 นะคะจะเป็นรายได้จากการขายเอง จะได้รับเป็นค่าคอมมิชชั่นตาม rate ที่บริษัทกำหนดค่ะ ซึ่งโค้ชแหม่มจะส่งตารางค่าคอมมิชชั่นให้กับเพื่อนๆทันที หลังจากที่เพื่อนๆสมัครเป็นนายหน้ากับทางศรีกรุงโบรคเกอร์เรียบร้อยแล้ว และเพื่อนๆที่มีบัตรนายหน้าอยู่แล้ว จะได้รับค่าคอมมิชชั่นเพิ่มมาอีก 3% จาก rate ตารางค่าคอมปกติค่ะ และรายได้ในส่วนที่ 2 เป็นรายได้จากการสร้างทีม เพื่อนๆจะได้รับค่าบริหารทีมอยู่ที่ 3-7.2% ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับตำแหน่งที่เราอยู่ เราสามารถสร้างทีมขายได้ทั่วประเทศแบบไม่จำกัดเลยนะคะ ซึ่งรายได้ส่วนนี้จะทำให้เรามีรายได้เป็นแสนต่อเดือนตามแผนการตลาด MGM ของศรีกรุงโบรคเกอร์ค่ะ และที่สำคัญรายได้ส่วนนี้นะคะ จะเป็นรายได้แบบ Passive Income ค่ะ หยุดทำแต่รายได้ไม่หยุดตาม ถ้าเราทำต่อเนื่องสม่ำเสมอ 3-5 ปี สนใจสร้าง Passive Income ติดต่อทักหาโค้ชแหม่มได้ที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์เลยนะคะ